สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจารุณีคณาจันทร์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคเลิงนกทาค่ะ สำหรับฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็เป็นฝ่ายที่มีความเกี่ยวข้องกับนักเรียนนักศึกษามาก ที่สุดเลยนะคะ ทำหน้าที่หลักก็คือจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษานะคะ เป็นคนดีคนเก่งค่ะ ซึ่งงานในฝ่ายของฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ งานแรกก็คือ หนึ่ง งานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษานะคะ เป็นงานที่มีความสำคัญ แล้วก็เกี่ยวข้องกับนักเรียนนักศึกษามากที่สุดนะคะ ก็คือจะจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม ส่งเสริมความรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษา ซึ่งกิจกรรมก็จะมีกิจกรรมหลัก แล้วก็กิจกรรมพิเศษนะคะ อย่างเช่น กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมการเข้าแถวหน้าเสาธงนะคะ แล้วก็กิจกรรมชาติศาสนา ซึ่งนักเรียนนักศึกษานะคะ จะต้องมีผลการผ่านกิจกรรม ถึงจะสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรค่ะ งานที่สองนะคะ ก็คืองานแนะแนวอาชีพและการจัดหางานนะคะ งานนี้ก็จะดูแลในเรื่องของการจัดหาทุนการศึกษานะคะ ให้กับนักเรียนนักศึกษาของเรา แล้วก็ ปีนี้นะคะ วิทยาลัยโชคดีนะคะ ได้รับทุน กองทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงนะคะ หรือกสศนะคะ ที่นักเรียนนักศึกษาเราได้รับทั้งหมด สามสิบเอ็ด ทุนนะคะ เป็นทุนที่ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะ แล้วก็ยากจนด้วยนะคะ ซึ่งนักเรียนนักศึกษากลุ่มนี้นะคะ จะได้รับทุนการศึกษา เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาตลอดหลักสูตร สอง ปีนะคะ ซึ่งรวมแล้วก็ จะได้รับทุนทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ เป็นปีแรกที่เราได้นะคะ งานที่สามก็คืองานปกครองนะคะ สำหรับงานปกครองนะคะ ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลในเรื่องของระเบียบวินัยต่างๆของนักเรียนนักศึกษาของเรานะคะ ในเรื่องของการแต่งกายทรงผมนะคะ แล้วก็ความประพฤติต่างๆนะคะ ให้อยู่ในระเบียบวินัย แล้วก็ให้เป็นคนดี ให้มีคุณธรรมด้วยนะคะ งานที่สี่นะคะ ก็คืองานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษานะคะ จะดูแลในเรื่องของสวัสดิการและความปลอดภัยของนักเรียนนักศึกษาเป็นหลักนะคะ ดูในเรื่องของการทำประกันอุบัติเหตุ ประกันชีวิตให้กับนักเรียนนักศึกษา บริการเคลมประกันในกรณีที่นักเรียนนักศึกษาได้รับอุบัติเหตุ แล้วก็ในเรื่องของการรับสินไหมทดแทนด้วยนะคะ แล้วก็การบริการยารักษาโรคเบื้องต้นนะคะ เป็นยาสามัญประจำบ้าน แล้วก็ส่งต่อในสถานพยาบาลต่อไปนะคะ งานที่ห้าก็คืองานครูที่ปรึกษานะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการ แต่งตั้งครูที่ปรึกษานะคะทำหน้าที่ดูแล นักเรียนนักศึกษาแต่ละกลุ่มแต่ละห้องนะคะ ให้ดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีการออกเยี่ยมบ้านนะคะ เพื่อติดตามเพื่อดูแลเด็กอย่างทั่วถึงนะคะ แล้วก็ดูแลใส่ใจให้คำปรึกษากับนักเรียนนักศึกษาค่ะ แล้วก็งานที่หกนะคะ ก็คืองานโครงการพิเศษและการบริการชุมชนนะคะ งานนี้ก็จะ มีหน้าที่ในการออกบริการชุมชนนะคะ โดยนำพาเด็กนักเรียนของเรานะคะ ออกไปฝึกประสบการณ์จริงนะคะ เป็นการบริการชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการออก Fix It Center แล้วก็การบริการจัดตั้งศูนย์บริการต่างๆนะคะ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับชุมชนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอยิ้มนะคะ หรือว่าตำบลเคลื่อนที่เราก็ร่วมออกบริการตลอดมาค่ะสำหรับฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็ขอแนะนำในส่วนงานในฝ่ายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ